Elegant แต่งแปลงร่างเป็น RS จะเหมือนขนาดไหนไปดูกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรสำหรับวันนี้ค่ะ ป่านจะพามาชมรถ MU-X Elegant นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 MaxForce แต่งแปลงร่างเป็น RS สำหรับค่าตัวน้องนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 1,429,000 บาท ถ้าสีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าจะเหมือนขนาดไหน อย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้าตัวกระจังหน้านะคะ มีการเสริมตัวโลโก้ RS นะคะ ให้เหมือนกับตัวรุ่น RS เลย ตัวนี้จะเป็นสีรมดำนะคะ แล้วก็มีแถบสีเขียวแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวล้อแม็กกันก่อนนะคะสำหรับตัวล้อแม็กตัวนี้เป็นขอบ 20 นะคะ สีดำเงาเป็นของ JP Racing นะคะ แล้วก็ตัวยางรัดมาด้วยยาง Toyota ST3 นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 265 50 R20 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มีการเสริมชุดแต่งให้เหมือนตัว RS นะคะ ตัวนี้เป็นของ Freeform เนาะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ สีดำเงาแบบนี้เลย ถัดมานะคะ จะเป็นตัวเพจแก้มด้านข้างนะคะ มีโลโก้ RS มาให้ด้วยเนาะแล้วก็มีการเสริมตัวสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะคะ ซ้ายขวาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ด้านหลังเลยค่ะสำหรับตัวด้านหลังนะคะ ก็จะมีการเสริมสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ มาพร้อม diffuser ให้เหมือนกับตัว RS เลย แล้วก็มีการเสริมตัวครอบไฟถอยที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ จะเป็นตัว wrap หลังคาดำเนาะอันนี้คันนี้ก็มีการเสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้ Elegant แปลงร่างเป็น RS ถูกใจกันบ้างไหมคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ถูกใจอยากสอบถามรายละเอียดนะคะ สามารถสอบถามป่านได้ตาม contact ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ป่านฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์ให้ป่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ